สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หงส์ ชาแนลนะคะ สวยไหมคะ สวยมาก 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 สวยจริงๆ สวยตะพึดตะพือ สวยเหมือนคนพูดนะคะ สวยเหมือนคนพูดนะคะพี่น้อง เป็นไงล่ะ ฉันรอเธออยู่ที่พะเยารอเธอนะคะ สวยมาก เดี๋ยวต้องเอาไปปลูกที่สวนแล้วนะคะพี่น้อง ปลูกที่สวน ต้นสวย ต้นสวยมาก ต้นใน ต้นใน นั่น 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 ภาษาเหนือดิ วันละคำดิ ตั้งตก ตั้งวันละออก ตั้งออก ตั้งตะวันตกดิ สวยมาก สวยมาก ยิ่งฝนตกนะ โอ้โห ขึ้นเต็มต้นเลยนะ เป็นพวงลงมา โหย อยู่ข้างบนหัวเจ๊หงนี่ก็เต็มหัวเลย อยากถ่าย อยากถ่าย เราก็อยากอะไรสวยๆ งามๆ แล้วก็เอามาอวดนะคะ ทำคลิปอวดพี่น้อง โอ้โห พะเยา พะเยารอเธอนะคะ พะเยาแหล่งชีวิต พิชิต พิชิตหัวใจคน น่าน ไปนั่นเลย พะเยาแหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนงำเมือง งามลือเลื่องดอยบุษราคัมนะคะ คำขวัญจังหวัดพะเยา โถ อันนั้นงานสมาคมพะเยานะ เจ๊หงขึ้นนะ คุณธรรมนัสเขา เจ๊หงมาเลย มาเลย เอารางวัล รางวัลนี่ พูดสุข คำขวัญจังหวัดพะเยาดิ คนพะเยาพูดคำขวัญจังหวัดพะเยาไม่ได้ดิ ไม่ใช่แล้วนะ ต่างถิ่นแล้วนะ ใช่ไหมคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม รับฟังนะคะ เดี๋ยวกลับไปก็จะมีงานอีก งานวัฒนธรรมทางเหนือนี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ ที่แวะเข้ามาชมความสวยความงาม พะเยารอเธอรอรักด้วยความห่วงใยนะคะ ห่วงใยเสน่หาทุกๆ ท่าน เป็นหนึ่งแรงใจนะคะ ขอเป็นหนึ่งแรงอกแรงใจให้ทุกๆ ท่านที่กำลังท้อนะคะ อย่าท้อ อย่าถอยนะคะ ไอ้ยางแตก ยางจักรยานแตกดังฟิวนะคะ นี่นะคะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ กำลังออกเชียว กำลังงาม งามแต๊งามว่า ดอกพิกุลก็คือดอกแก้วนี่ไม่ใช่นะคะ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ พวง แบบเลย สวยสวยสวย กำลังออก กำลังออกเนี่ย พวงนี้ก็สวยดิ เป็นพวงพวงนะ เป็นพุ่ม เป็นพุ่ม เป็นพวงนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ทุกๆ ท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊หงด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปเนาะ นี่ค่ะ มีเยอะอะค่ะ นี่ต้นหนึ่ง กำลังออกค่ะ เพียบเลย เต็มต้น ต้นใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่ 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 เสียงธรรมชาติ นั่น ไก่ขัน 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 ขอบคุณนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ ไลฟ์นี้ขอจบไลฟ์ลงก่อนนะคะ บายบาย ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ติดตามรับชมให้เจ๊หงส์นะคะ ทั้งคลิป แล้วก็ไลฟ์สดนี่กำลังเป็นช่อ เป็นจีจิตลิดนะ เขาเรียกจีจิตลิด ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ใจจริง